พี่น้องกับละมั่งพี่น้องกับละมั่งไปใส่เนาะบ้านนี้เนาะโอ้อยู่นี้เฮ้ยมารอแต่คือรอแต่โอ้ยรอแต่พเป็นไงกับละมังซีโด ฮึบฮึบฮึบ้ขนาดกินหยาก็ยังเต้นวีนอ um> ้อเลยมือมือเฮ้ย cà lamang hiền là đen cà lamang lên không ăn ở bay là đen anh chơi ô nhà phòng อ๋อมีเอาดินออกพร้อมเนาะโอ้โหดูเด้ติดตามใชนช่องน้องกะละมังด้วย MC แฟนคลับครับ คือรอแท้รอเนาะจะขวบแล้วครับ5ปีนุบานสามขอบคุณนอกก้องกะละมังครับ